โอ้โห เฮ้ย นี่มันเรมนี่หว่า ทุกคนมันจะมาแทนเรมมาเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วโกงกว่าเรมอีกดูดิ หยุดออกฤดูกาลชั่วคราวอีกด้วยอ่ะ ในระดับตำนานนี่อาจจะหลุด เนี่ยอ่า เรียบร้อย แทนเรมไปที่เรียบร้อยฟิสผู้เงียบงัน กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมแล้วนี่ก็ผมนาม KOPPOKtvT ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเกม ไลน์เรนเจอร์ นะครับผม ก็เป็น collabo มาใหม่เกิดชาตินี้ที่ต้องเทพภาคสองนี่หว่านะครับผม ก็มีตัวบันดีกดีมานะครับ มีตัวสองแมวหมานะครับ แล้วก็ลูเดียสกับเซลฟี่นะครับ ส่วนอีกอันนึงมันชื่อว่าอะไรไม่รู้นะครับผมกับโตโตอะไรสักอย่างนะ โอเคบันดีกดีเราได้มาแล้ว เย้ไอตัวนี้ชื่อว่านานาโฮชินะครับ เออนานาโฮชิ ผมชอบมากนะผมการ์ตูนเรื่องนี้แต่จำชื่อไม่เคยได้สักทีนะ โอเค แล้วก็ได้ของฟรีมาละ มาเดี๋ยวเราไปเปิดกันดีกว่านะครับ ลองเสี่ยง